จะใช้คำว่า take 2ก็ได้นะฮะเพราะว่า สิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วแต่ว่า <laughs> มันไม่ได้เกิดขึ้นนาน มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะก็คือการที่ลงคลิปไปแล้วก็ ไม่ได้เปิด volume นี่แหละ เคยจำได้ว่าสักประมาณ ซีซั่น2นะฮะซีซั่น2เนี่ยก็จะเจอแบบนี้แหละ ลงคลิปไปนะโอ้เรียบร้อยอะไรตอนนั้นมีการใส่ตัวของ insert ด้วย แล้วก็พอลงคลิปไปปุ๊บ พี่น้องบอกพี่TeeHuay ไม่ได้ยินเสียงเลย <laughs> เหมือนกันเลยโอ้ลงคลิปไปเมื่อตอนเช้า นะ แล้วมาดูตายไม่ได้เปิดแหมเราก็ เนี่ยต้องมาเทค2ขออภัยพี่น้องด้วยเนาะ อ่ะเอางี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มขึ้นใหม่แล้วกันต้อง กราบขออภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่คงไม่ว่ากันเนาะ <laughs> ไอ้เงี้ยแล้วขำเอ้า มีตัวช่วยครับสำหรับ Garnier Men Turbo Bright นะครับสำหรับเซรั่มช่วยให้กับท่านชายพี่น้องพวกเราที่ตอนนี้ดูบอลดึกหาเมื่อคืนโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ เตะคู่สุดท้ายก็ 2:00 กว่านะครับฟูแลมโอ้โหแล้วก็เล่นแบบสุดยอดจริงๆนะครับผม เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยสำหรับเซรั่มที่ใช้แต้มนะทั้งก่อนนอนและก็ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ จะช่วยให้ กำจัดริ้วรอยและก็จุดด่างดำที่ซ่อนอยู่บนใบหน้าของเรานี่แหละ ให้หายไปนะก็บอก3วันแดดเท่าไหนแดดจัดแค่ไหนเราก็ไม่ต้องกลัวมองนะครับพิสูจน์ได้เลยภายใน3วันนะเรามี SPF 30 นะครับที่คอย ช่วยดูแลนะครับเป็นผู้ชายอย่าหยุดรอ <laughs> นะผู้หญิงเขาไม่ได้เขาบอกว่าอย่าหยุดสวยผู้ชายเราก็อย่าหยุดรออย่าหยุดรอได้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Garnier Men Turbo Bright นะครับผมถูกมาก ปักไว้ในช่องตอบกลับนะมีทั้งระดับ ใช้ความแรงสู้กับแดด ใช้เป็นระดับซอง หรือจะเป็นแบบใช้เป็นแบบโฟมเป็นกล่อง ได้หมดเลยนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Huawei Thailand นะระบบ Subscription อันดับหนึ่งนะครับที่น่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้เลย ทั้งเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศ air condition รวมถึงเก้าอี้นวดแม่ทักทายกันมาได้ครับ TONTCRAB ต้นครับนะครับผม โอ้อ่ะมาไล่เรียงกันนะครับ เมื่อคืนการแข่งขันอย่างที่เราหลายคนคงทราบนะโอ้โหสนุกตื่นเต้นนะครับเพียงแต่ว่าบางคู่เนี่ยก็จบลงแบบเราแบบตะลึงตึงตึงนะแต่ว่าไม่มีผลกับเราเท่าไหร่ครับในการที่ Arsenal เดี๋ยวจะลงเตะคืนนี้นะเป็นคู่ดึกคู่สุดท้ายเลยนะครับที่จะต้องรับมือกับ Manchester City สถานการณ์ล่าสุดนะตอนนี้นะครับตัวผู้เล่น เอาคนที่ลงไม่ได้ก่อนแน่ๆลงไม่ได้แน่ๆก็คือในรายของไครเบียนเชซุสนะครับแล้วก็ตัวของคลายฮาวเวต ในรายของบูกุโยซาก้านะครับรวมถึงพี่เสือเบนไวท์คริสเตียนดอร์การ์ดแล้วก็ที่พวกเรากำลังจับตามองว่ากัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดเนี่ยจะสามารถกลับมาช่วยทีมลงสนามได้ไหม ดูหน้างาน ต้องใช้คำว่าดูหน้างานนะครับเพราะพี่ตาเองก็ไม่ได้พูดออกมาชัดเจนเท่าไหร่ ใน การที่เราจะต้องเปิดบ้านเจอ Manchester City ในครั้งนี้นะครับก็ต้องดูหน้างานแล้วกันผมว่าก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของแท็กติกอาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่พี่ต้าอาจจะบอกแต่บอกไม่หมดนะครับก็เลยทำให้บรรดาผู้สื่อข่าวรวมถึงพวกเรากันเองจะต้องแบบมาคาดการณ์กันแต่เชื่อเหอะ พอสิ่งที่พวกเราคาดการณ์นะจานเป๊ปก็ต้องงงเฮ้ยตกลงแม่งหายไอซาก้าหายยังวะนะเฮ้ยพวกนี้จะลงได้ไหมนะมันก็เป็นแท็กติก ที่บอกไม่หมดไม่ใช่ไม่บอกนะแต่บอกไม่หมดอันนี้กันเนาะก็ต้องมาวัดกันนะครับภาพการเดินทางของเมื่อคืนนี้เราก็ไป อยู่ที่โรงแรมกันหลายคนนะครับเพียงแต่ว่าเหลือเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ย ภาพการเดินทางภาพการรวมตัวกันไป โรงแรม เป็นความลับ มันก็เริ่มทำให้แบบพวกเราทุกคนก็ จับตามองว่าเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า พี่ต้า มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้บอกผู้สื่อข่าวหรือเปล่านี่แหละครับก็เลยทำให้พวกเราจะต้อง ลองติดตามกันดูอีกทีครับคาดการณ์ระบบการคาดการณ์ก่อนนะก่อนการคาดการณ์ โรดี้นะครับโรดี้ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องของ Manchester City เลยนะครับแล้วตอนนี้หายเจ็บกลับมาแล้วกลับมาช่วยทีมแล้วนะ สิ่งที่โรดี้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันก่อนก็คือเขาบอกเลยบอกว่า ทีมเขาเนี่ย ไม่กลัวสถิติอันย่ำแย่ในฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าใครจำได้คือฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เราเปิดบ้านอัด Manchester City ไป5-1นะครับแหมถ้าใครจำได้นะโอ้เปิดฉากมาก็ยิงแบบรวดเร็วนะครับก่อนที่แมนซิตี้จะเสมอจากเออร์ลิงบราวท์ฮาแลนด์นะครับหลังจากนั้นทั้งปีกข้าวดิกแคนไลส์ครับพี่หมึกโทมัสปาเต้รวมถึงแม็กดาวแมนเนี่ย เรียงหน้ากันเข้ายิงเลยทำให้เราชนะไปแบบถล่มทลายและก็ไมลูอิสเกลี่ครับแจ้งเกิดในแมตช์นั้นเองที่จากคำถามว่ามึงคือใคร <laughs> ประมาณนี้นะจากเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ที่เสมอกันไปใน ต้นฤดูกาล2-2นะที่เขามาตามตีเสมอเราได้อะนะแล้วก็มีคำถามว่ามึงคือใครอะไรประมาณนี้นะตัวของไมล์หรือสกอรี่ก็คงจะแบบเก็บความรู้สึกไว้ฮะเก็บความรู้สึกไว้มาระบายออกในนัดที่เราชนะ5-1นะครับก็เลยทำให้ โรดี้ครับเมื่อวานก่อนนี้เขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า ลูกทีมของเขาหรือเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยจะลืมผลการแข่งขันที่เลวร้าย <laughs> ใช้คำว่าเลวร้ายถ้าเผื่อเป็นภาษาพวกเราก็บอกว่ามึงยับเยินละ 5-1 นี่ระเบิดถังขี้เลยใช่ไหม เขาบอกว่า ลูกทีมและเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยจะลืมความทรงจำที่ไม่ดีในฤดูกาลที่แล้วและในปีนี้พร้อมโอ้โหเขาใช้คำว่าพร้อมมากเลยที่จะมาสู้กับทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับเมื่อนะก็มันก็เป็นผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละคนที่เป็นกัปตันทีมอยู่ๆจะมาสัมภาษณ์โอ้โหเดี๋ยวไปเจออาร์เซนอลในแบบช่วงนี้ตายเลย <laughs> มันก็คงไม่ใช่แหละใช่ป่ะเขาก็ต้องสัมภาษณ์เรียกขวัญกำลังใจให้กับทีมของเขาก่อนนะครับมาในถึงความพร้อมของทีมเรามั่งนะครับคาดการณ์11 คนแรกนะคาดการณ์11 คนแรกอย่างนี้ครับบอเดลเราเตะวันอาทิตย์คือวันนี้ใช่ไหมหลังจากเตะวันนี้เสร็จปุ๊บคืนวันพุธ เราจะมีศึกอีกศึกหนึ่งก็คือคาราบาวครับมั่นใจว่าคาราบาวครับจะเปลี่ยนโฉมนักเตะ แบบยกทีม นะจะใช้ผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองลงแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่มิเกลเดต้าอัดเต็มแน่นอนหรือมั้ยครับเดี๋ยวเราเตะวันนี้วันพุธเราจะเตะคาราบาวครับและในวันเสาร์นี่แหละมันมีศึกใหญ่อีกศึกหนึ่งที่รออยู่ที่คือจะต้องไปเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งผมเป็นศึกสำคัญ นิวคาสเซิลเนี่ยฤดูกาลที่แล้วสร้างความเจ็บปวดให้เราครับเพราะว่าทั้งพรีเมียร์ลีก2แมตช์นะแล้วก็ในรายของคาราบาวครับรอบรองโอ้โหเราแพ้เรียบเลย นะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มิเกลเดต้าเมื่อปีแล้วเนี่ย รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจนะเพราะว่าทีมหนึ่งเราแพ้แบบโอ้โหนะเพราะนั้นก็มีโอกาสที่จะต้องล้างตาเพราะนั้น วันนี้ก่อนนะครับคาดการณ์11 คนแรกครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นดาวิดไรยานะครับหลังจากที่เล่นในพรีเมียร์ลีกมา แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่5แล้วก็เก็บคลีนชีทมาได้แล้ว3แมตช์ เก็บคลีนชีทมาได้แล้ว3แมตช์ครับในการที่ ชนะในรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรานัดเปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ด ก่อนจะออกไปแพ้ลิเวอร์พูล 0-1 นะแล้วก็แมตช์ล่าสุดที่ชนะในรายของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปแบบสวยสดเพราะนั้นตอนนี้เก็บคลีนชีทไปได้ละ3แมตช์น่าจะเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับในขณะที่แผงหลังแบ็คโฟร์ของเราน่าจะเป็นมนุษย์ไม้ครับยูเลียนทิมเบอร์ที่ดูจากรูปภาพการซ้อมเนี่ยโอ้โหถือว่าฟิตซ้อมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตอนนี้ใครก็มาแย่งตำแหน่งยากเพราะว่าต่อให้เป็นในรายของพี่เสือเบนไว้กลับเข้ามาเนี่ยคงจะแย่งตำแหน่งของพี่มนุษย์ไม้ยูเลียนทิมเบอร์ตอนนี้ยากหน่อยเพราะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแบ็คขวาอันดับหนึ่งของเราครับเล่นได้หมดเลยนะไม่ว่าจะในการเล่นกับ ในรายของตัวของ มาดูเก้หรือจะเป็นของบูโยซาก้านะครับ แผงหลังตรงนี้แหละครับที่พวกเราจับตามอง เพราะว่าการฝึกซ้อมล่าสุดแล้วก็การให้สัมภาษณ์ล่าสุดของพี่มิเกลตาบอกว่า วิลเลียมซาลิบาพร้อมที่จะกลับมาลงสนามแล้วโอ้โหตรงนี้แหละก็จะทำให้ หลายคนบอกว่าพี่ต้าจะใช้ใครระหว่างวิลเลียมซาลิบาหรือจะเป็นคริสเตียนมอสเควล่า นะครับซึ่งถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยโดยเฉพาะในการที่ล่าสุดแมตช์ UCL เราบุกไปเยือนแอตมาดริดที่ลามาเมสนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีทำให้ทีมเก็บคลีนชีทได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหอันนี้มันเป็นเรื่องที่พี่ต้าจะต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่า จะเลือกใช้ใครระหว่างตัวเก๋า ชำนาญเกม แบบวิลเลียมซาลิบาหรือจะเอาไอ้น้องใหม่นะครับที่เพิ่งลงแล้วก็ทำผลงานได้ดีอันนี้เป็นเรื่องที่พี่ต้าต้องตัดสินใจถ้าถามผม <laughs> โอ้โห เมื่อวานนี้ถามกันมาเยอะเลย พี่ทวยคิดว่าจะเอาใครอ่ะเอาใครลงแน่นอน ผมยังคงมั่นใจนะครับหลักการทำทีมของมิเกลเดต้าก็คือคนไหนที่เล่นดี มีฟอร์มการเล่นที่ดีอยู่แล้วนะมีการเล่นที่แบบสม่ำเสมอแล้วก็ทำผลงานได้ดีส่วนมากและจะไม่เปลี่ยน ส่วนมากจะไม่เปลี่ยนประกอบกับวิลเลียมซาลิบาเพิ่งจะหายอาการบาดเจ็บ ผมยังคงเชื่อลึกๆนะว่าพี่ต้ายังคงใช้มอสเคล่า แล้วก็ให้ทางวิลเลียมซาลิบาเนี่ยสตาร์ทบนมานั่งสำรองก่อนอันนี้ผิดถูกไม่ว่ากันนะเป็นการคาดการณ์นะเป็นการเดาใจโค้ชเราแล้วกัน ผมว่าน่าจะใช้คริสเตียนมอสเคล่าก่อนหลายคนก็บอกโอ้โหพี่จะไหวไหมเจอเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เจอหลายๆคนที่ทาง แมนซิตี้เขาเพิ่งซื้อมาแล้วก็ได้ตัวใหม่ๆมา ผมว่า ถึงเวลานี้มันไม่ควรต้องกลัวแหละนะมันก็ต้องสู้กันเต็มที่นะครับในขณะที่กาเบรียลมากันเยสครับถือว่าโอ้โหกำลังเหนียวแน่น นะแล้วก็ฟอร์มกำลังแจ่มครับผมว่านาทีนี้เขาต้องเอาเขาและการที่เจอกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ <laughs> นะมันก็จะเป็นการพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเบลฮาแลนด์เองเขาก็ต้องการลบความผิดหวังจากฤดูกาลที่แล้วแหละแล้วที่มาอับอายโดนระเบิดไป 5-1 อ่ะเพราะนั้นเขาต้องเอานะครับทางซ้ายนะทางซ้ายยังคงมั่นใจว่าพี่ต้าจะใช้ฟูลแบ็กจากอิตาลีครับริคาโดคาลาฟิโอลีมั่นใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับการเติมเกมระบบ back inward นะเข้ามาช่วยการเติมเกมเข้ามาช่วยในตรงกลางการกระชากลากเลื้อยนะครับแม้ว่าอย่างนี้ต้องฟังดีๆมีหลายครั้งเหมือนกันที่ริคาโดคาลาฟิโอลี อาจจะโดนเจาะแล้วก็ต้องวิ่งแต่ว่าด้วยวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบของเขาในเกมนี้ ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้เห็นเขาขึ้นเกมเท่าไหร่อันนี้พวกเราก็ต้องแบบ ดูกันไปยาวๆนะอย่าเพิ่งแบบตีโพยตีพายอะไรอย่างเงี้ยการเจอกับ Manchester City ไม่ใช่เกมที่ง่ายทุกครั้งครับเพียงแต่ว่าใครจะเล่นเกมของตัวเองก่อนใครจะสามารถ control เกมได้ก่อนนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับส่วนกองกลางครับรายของมาร์ตินซูบิเมนดี้วันนี้ได้ลงสนามได้ลงโชว์แน่นอนนะในขณะที่ต้องลุ้นอาการของพี่โอ๊ตนะกัปตันมาร์ตินเออร์เดนการ์ดนะครับแหมที่มีอาการบาดเจ็บไหล่แต่ล่าสุดแหมลงซ้อมได้แล้วนี่ไงก็เลยทำให้เอ๊ะพี่โอ๊ตน่าจะได้ลงไหมนะครับในขณะที่พี่ข้าวดิคแคนไลท์ก็ถือว่าพร้อมนะเพราะว่าในแมตช์ ในการที่เล่นกับแอตเลติกก็ถือว่า ได้ ลงไปโชว์ฟอร์มแล้วก็ทำผลงานได้ดีครับในขณะถ้าเผื่อมีหลายสื่อจับตามองนะครับถ้าเผื่อพี่ข้าวถ้าเกิดกัปตันมาร์ตินเดการ์ดไม่ได้ลงสนามในวันนี้ จะเป็นโอกาสของอีธานวานเนลี่หรือเปล่านะครับที่ต้องเจอทีมใหญ่อีธานวานเนลี่จำได้ไหมครับฤดูกาลที่แล้วเป็นคนยิงลูก 5-1 โอ้โห ปั่น ไซๆนะโค้งเข้าไปในลูกที่5นะครับหรืออีกแผนหนึ่งจะเอาเอเบริชีเอเซ่ซึ่งน่าจะลงทางซ้ายมายืนตรงกลาง แทนกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดหรือเปล่านี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเรา จะต้องสนุกกับการเดาใจของพี่มิเกลเดต้าเขาจะใช้แผนไหน ขณะที่เรากำลังคิดเหมือนกันเนี่ย ว่าเอ๊ะพี่ต้าจะเอาไงนะอาจารย์เป๊ปเขาก็ต้องคิดเหมือนกันแหละเฮ้ยต้าจะเอาไงวะเอ๊ะจะลงได้ไม่ลงไม่ได้เอ๊ะทำไมเงียบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบประเมินเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นขณะที่เราประเมินอาจารย์เป๊ปก็คงประเมินด้วยแต่ผม สำหรับตัวผมว่ากัปตันมาร์ตินเดนการ์ดลงสนามได้วันนี้นะครับได้เป็นกองกลางของเราชุดที่ดีที่สุดนะในลายของซูบิเมนดี้พิคาวเดคแคนไลส์ครับแล้วก็มาร์ตินเอเดนการ์ด ทางขวาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะบูกโยซาก้าหายหรือยังไม่หาย หรือจะเป็นหน้าที่ของตัวของโนนี่มาดูอิเก้อีกครั้งอันนี้ผมขออนุญาตนะครับว่าน่าจะเป็นมาดูอิเก้ลงเล่นทางขวานะเพราะว่าหนึ่งเลยเรื่องของความมั่นใจเรื่องของสภาพร่างกายที่ตอนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับโนนี่มาดูเก้วันนี้น่าจะ สร้างเขาเรียกว่า ปั่นป่วนแนวรับของ Manchester City ได้อย่างแน่นอนนะครับทางซ้ายเองเนี่ย ถ้าเผื่อกัปตันมาร์ตินเดนการ์ดได้ลงสนามโดยตรงแดนกลางครับตัวของเอเบชีเอเซ่น่าจะได้ลงทางซ้าย นะอาจจะต้องพักทั้งในลายของแกรเบียนมาเตลี่รวมถึงเลโดทอสซาไว้ที่ข้างสนามก่อนอาจจะลงมาเป็น super sub เหมือนกับแมตช์ที่เราบุกไปถล่มแอตเลติกบิลเบาก็ได้นะครับอ่ะนี่ก็คือ การคาดการณ์นะส่วนหน้าเป้ายังคงผมว่าหายแล้วนะครับภาพการซ้อมล่าสุดแม้ว่าจะหัวแตกเลือดอาบมาโอ้โหนะ หัวจิตหัวใจแกร่งเขาบอกว่ามันไกลหัวใจการที่หัวแตกข้างหลังเนี่ยมันไกลหัวใจนะครับเพราะนั้นก็ในรายของวิกเตอร์เยลเคเลสครับ number 14 ของเราครับหมายเลข14น่าจะได้ลงสนามนะครับคิดว่ารูปร่างหน้าตาไม่น่าจะหนีจากนี้ส่วนในเรื่องของหน้างานลงไปแล้วเป็นยังไงเกมเป็นต่อเกมเป็นรองอันนี้เดี๋ยวหน้างานและพี่ต้า จะต้องใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะต้องเก็บ3แต้มในวันนี้ครับอย่าลืมครับอย่าลืมตอนนี้เรามี9แต้มเมื่อคืนลิเวอร์พูล เก็บ3แต้มได้จริงแม้ว่าฟอร์มจะกระท่อนกระแท่นนะชนะเอเวอร์ตันไป2-1แต่อย่าลืมครับชนะกระท่อนกระแท่นชนะแบบจิ๋วเฉียดแต่เขาได้3แต้มเพราะนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลมี15แต้มเต็มณสถานการณ์ตอนนี้เราไม่ต้องมองคนอื่นอะมองของเราเรามี9แต้ม แต้มห่างจากลิเวอร์พูล6แต้มโอ้โหมันชนะ มันก็ต้องเป็นอะไรที่ควรจะต้อง ชนะให้ได้เพื่อจะกระชับช่องว่างให้กลับมาเหมือนเป็น3แต้มเหมือนเดิม ผมว่าสถานการณ์แบบนี้ครับมันจะพิสูจน์เกิน ข้อสอบที่ยาก โจทย์ที่ยากมันจะมาหาเราเสมอครับอยู่ที่ว่าเราจะทำโจทย์นั้นนะข้อสอบนั้นได้ดีขนาดไหน สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่บอกครับทุกคนรู้กันดีว่าทีมเรา เป้าหมายมันค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวทั้งบอร์ดบริหารรวมถึงสตาฟโค้ชและรวมถึงนักเตะ รวมถึงแฟนบอล หลายๆสิ่งหลายอย่างตอนนี้รู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายของเราในปีนี้มันคือการที่เราจะต้องลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง นะครับต้องลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง หลายคนบอกว่าถ้าเผื่อจบสิ้นฤดูกาลนี้ยังว่างเปล่าอยู่ คงต้องถึงเวลาไหมเมื่อวานผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับพี่เบนจาคอบ นะพี่เบนจาคอบก็พูดไปอย่างชัดเจนแล้วเขาบอกว่าแรงหนุนนะหรือว่าพูดง่ายคือ backup ของพี่มิเกล อาร์เตต้าตอนนี้แข็งแรงมากต่อให้มีสถานการณ์อะไรที่คาดไม่ถึงผมว่ายังคงจะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับมิเกลอาร์เตต้าอยู่เพราะนั้นผมว่าในเรื่องของการที่จะต้องกดดันอะไรหรือเปล่าเนี่ยน่าจะมองข้ามไปเลยสิ่งที่จะทำก็คือทำยังไงก็ได้กับโจทย์ ที่จะมาถึงนะครับและมันกลายเป็นโจทย์ยากไงนะอย่าลืมนะครับเราเปิดสนามเราก็เจอโจทย์ยากแล้ว แมตช์ที่3เราก็ต้องไปเยือน ลิเวอร์พูลเป็นโจทย์ยากอีกนี่เดี๋ยวเราต้องรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังดีวันดีคืนและเขาก็พร้อมที่จะกลับมาท้าชิงแชมป์อีกครั้งนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็ต้องบุกไปเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลโอ้โห แต่ละแมตช์นี้แม่งแบบนะก็คือจะต้องวัดกึ๋นแหละวัดกึ๋นเสร็จก็ต้องวัดใจด้วยนักเตะมืออาชีพ โค้ชมืออาชีพแฟนบอลอย่างเราเป็นแฟนบอลมืออาชีพหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยววัดใจกันในคืนนี้นะครับ ไม่พูดอะไรบ้างหลายคนบอกพี่ทวยฟันธงหน่อยพี่ทวยคิดว่าวันนี้เป็นอย่างไรนะครับอ่ะก็ต้อง เรียนกันตามตรงนะเล่นในบ้าน นะครับเล่นในบ้านเราไม่สามารถที่จะให้ผลการแข่งขันเป็นอย่างอื่นได้ ความคิดผมนะ ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตที่คืนนี้เดี๋ยวเราจะรู้แต่ถ้าเผื่อถามผม พอคุณถามผมพอผมพูดพวกคุณก็ต้องยอมรับแล้วคุณยังไม่ต้องมาบอกอู้อย่างงู้นอย่างนั้นอ่ะก็มึงถามกู <laughs> เซฟเอาถามพี่ด้วยเป็นยังไงนะครับเมื่อคืนนี้ก็เจอน้อง คนหนึ่งเป็น FC กันโอ้โหไปเจอกันที่ร้านบอกพี่ดีใจจริงแหมแล้วคำพูดว่าไงป่ะแหมพี่ที่ฮวยดูหล่อกว่าในจอ <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับที่เจอกันแล้วก็เข้ามาทักทายกันนะครับ ก็เมื่อวานก็ได้คุยกันผมก็บอกเขาตรงๆครับ มันไม่มี เงื่อนไขไม่มีปัจจัยอื่นเมื่อเราจะต้องเตะกับ Manchester City และเรา เคยชนะเขาล่าสุด5-1เพราะนั้นวันนี้ คนที่ต้องกลัวเราก็คือ Manchester City ครับที่เขาจะต้องแบบโอ้โหเฮ้ยปีที่แล้วแม่งโดนเว้ย ปีแล้วเพิ่งแบบหลอนมาอยู่เพราะฉะนั้นในปีนี้ผมว่า พี่มิเกล อาร์เตต้าคงจะต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างครับทั้งจิตวิทยานะรวมถึงผู้เล่นหน้าใหม่ วันนี้ผู้เล่นหน้าใหม่ของเราทั้งเยอเคเลสครับทั้งมาดูอิเก้ทั้งเอเซ่เนี่ย มีโอกาสลงสนามครบเลยนะรวมถึงอาจจะเป็นมอสเควล่าด้วยอันนี้เดี๋ยววัดใจกัน ฟันธงวันนี้ผมว่าเราเก็บ3แต้มได้นะครับอาจจะเป็นชัยชนะที่อาจจะไม่ง่ายซะหน่อยแต่จำได้ไหมครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมก็เคยพูดอย่างนี้แล้วว่าโอ้โหเฮ้ย เล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไว้แม่งแบบแชมป์เก่า แล้วก็แบบมาแบบดีนะแม้ว่าเขาจะขาดโรดี้นะแต่ปีนี้โรดี้กลับมาแต่ว่าเควินเดอบรอยไม่อยู่แล้วนะครับคนที่แม่งชอบยิงเราเหลือเกินนะเพราะนั้นปีแล้วก็เคยบอกว่าเราจะชนะแบบเหนื่อยปีนี้ขอฟันธงขอทำนายอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เราน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับไม่ว่าจะยังไงขึ้นอาจจะยากหน่อยอาจจะดูหืดหน่อยแต่ผมว่าวันนี้3แต้มต้องเป็นของเราครับ เมื่อสถานการณ์บีบบังคับให้เราจะต้อง ทำแต้มกระชั้นเข้าใกล้ลิเวอร์พูลให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ฟันธงครับเราน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยก็ถามมาก็ต้องบอกอย่างนี้แหละ <laughs> ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผม ติดตามกันได้นะก็คงมีความสุขกันนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไงพรุ่งนี้ผมยังคงมาเจอพี่น้องอยู่เช่นเดิม พี่น้องแหละครับพร้อมที่จะมาเจอผมในสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้หรือไม่มาวัดใจกันละกัน ฝากดูคลิปกันยาวครับไม่กดข้ามโฆษณานะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับนี่มีตัวช่วย ขายของแหละหลายคนเขาแบบเขาปัก ตัวลายน้ำนี่ทั้งคลิปเลยนะผมแค่โชว์แค่นั้นเองนะครับสำหรับนะ Garnier Men Turbo Bright นะครับทุกสิ่งทุกอย่างช่วยได้นะครับพวกผู้ชายพวกเราจะต้องไม่หยุดรอครับแดดแรงแค่ไหน เอาอยู่กระจัดจุดซ่อนเร้นเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าของท่านครับใช้ทั้งก่อนนอนและก่อนออกไปทำงานนะผู้หญิงก็ใช้เครื่องสำอางใช่ไหมตบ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 เนี่ยของเราก็บีบเซรั่มแตะนะทั้งหน้าผากแก้มทั้ง คางแล้วก็ลูบๆไปนะครับระหว่างขับรถเดี๋ยวเขาจะซึมซ่านเข้าไปในบริเวณผิวหน้าของเรานั่นเองนะครับใช้เพียง3วันจะเห็นผลครับ สกัดจากมะนาวนะ มะนาวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผิวดูใสขึ้นใน3วันครับ Garnier Men Turbo Bright นะมีทั้งระดับ เข้มข้นนะครับระดับที่แบบอ่อนๆเลือกใช้กันตามสบายเลยนะครับมีทั้งขนาดซองมีขนาดโฟมนะครับโอ้โหใช้ได้หมดเลยอ่ะฝากไว้ในช่องสินค้าด้วยกันครับถือว่าเป็นการสนับสนุนTeeHuayและนี่ น้ำสะอาดอากาศดีสำหรับ TeeHuay Coway นะครับไทยแลนด์ระบบ subscription อันดับหนึ่งของประเทศไทย ตอนนี้เลยนะครับเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศ เก้าอี้นวดไฟฟ้ารวมถึง air condition ด้วยทักไลน์กันมาครับ TONTCRAB ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับครับที่ Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ทหารและทหารพรานครับที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชานะครับขอพวกท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านด้วยส่งกำลังใจให้TeeHuayมาทุกทุกวันเลยนะครับพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับไม่ต้องรอไลฟ์นะครับจบค่ำคืนนี้ผมจะไม่ไลฟ์เดี๋ยวจะมาลงคลิปในตอนเช้าเลยประมาณนี้นะครับเราจะเจอ ไลฟ์กันในทุกวันพุธครับ1 ทุ่มตรงทุกวันพุธนัดกันเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ